บึงกาฬบึงกาฬหาดีหมู่บ้านต้องมีการพัฒนา สุขภาพของชาวประชา ยุทธศาสตร์การพัฒนาบึงกาฬก้าวหน้าด้วยหมู่บ้านหาดีบึงกาฬก้าวหน้าด้วยหมู่บ้านหาดี
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการเยี่ยมเสริมพลังการดำเนินงานชมรมผู้สูงอายุคุณภาพ การดำเนินงานตำบล Long Term Care การดำเนินงานวัดส่งเสริมสุขภาพ และแนะนำการจัดทำแผนสุขภาพดีในชมรมผู้สูงอายุ จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬด้วยความยินดียิ่ง ตำบลนาสิงห์แบ่งการปกครองออกเป็น แปด หมู่บ้าน มีทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังคาเรือน ประชากร แปดพันห้าสิบแปด คน ประชากรชาย สี่พันห้าสิบห้า คน และหญิง สี่พันสาม คน ผู้สูงอายุทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้าห้า ของประชากรในตำบลนาสิงห์ มีวัด ห้า แห่ง สำนักสงฆ์ สาม แห่ง โรงเรียน สอง แห่ง และศูนย์เด็กเล็ก สอง แห่ง ชมรมผู้สูงอายุบ้านทรายทอง ตั้งอยู่ที่วัดสิงหราชนิคม บ้านทรายทองหมู่ที่ ห้า ตำบลนาสิงห์ อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ จัดตั้งเป็นชมรมผู้สูงอายุ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันมีจำนวนสมาชิก หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง ของผู้สูงอายุในหมู่บ้าน คณะกรรมการมีคำสั่งแต่งตั้ง อำนาจหน้าที่ กำหนดวัตถุประสงค์ กำหนดบทบาทหน้าที่ของกรรมการและสมาชิกชมรม มีวิสัยทัศน์ พันธกิจ และระเบียบแนวทางการปฏิบัติ ผู้สูงอายุทุกคนในชุมชน ได้รับการประเมินคัดกรองปัญหาสุขภาพขั้นพื้นฐาน ตามชุดสิทธิประโยชน์ และมีข้อมูลผู้สูงอายุตามกลุ่มศักยภาพ ตามความสามารถในการประกอบกิจวัตรประจำวัน หรือ เอ ดี แอล จากข้อมูล สาม ปีย้อนหลังของประชากรผู้สูงอายุพบว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สูงอายุทั้งหมดได้รับการคัดกรองร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเก้าสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สูงอายุทั้งหมดได้รับการคัดกรองร้อยละ เก้าสิบสองจุดเจ็ดแปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สูงอายุทั้งหมดได้รับการคัดกรองร้อยละ แปดสิบสองจุดแปดหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่า ผู้สูงอายุกลุ่มติดสังคมร้อยละ เก้าสิบหกจุดหกสี่ กลุ่มติดบ้านร้อยละ สองจุดเจ็ดสอง กลุ่มติดเตียงร้อยละ ศูนย์จุดหกสอง กลุ่มที่มีภาวะพึ่งพิงได้รับการดูแลตาม care plan ร้อยละ สาม จุดหนึ่งสี่ ข้อมูลสุขภาพของผู้สูงอายุบ้านทรายทอง มีผู้สูงอายุทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน เป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานจำนวน หกสิบ คน โรคความดันโลหิตสูงจำนวน หกสิบเจ็ด คน การคัดกรองโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง พบกลุ่มสงสัยป่วยโรคเบาหวานจำนวน สาม คน สงสัยโรคความดันโลหิตสูงจำนวน สิบสี่ คน จึงมีการจัดกิจกรรมการออกกำลังกาย ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากกองทุนองค์การบริหารส่วนตำบลนาสิงห์ และมีการอบรมเพื่อการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง จากเครือข่ายสุขภาพครับศรีวิไล การดำเนินงานกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุบ้านทรายทอง ด้านสังคม ร่วมกิจกรรมทำบุญวันสำคัญทางศาสนา ประเพณีวันขึ้นปีใหม่ วันสงกรานต์ วันผู้สูงอายุ การรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ การละเล่นกิจกรรมสัมพันธ์ การเยี่ยมดูแลผู้ป่วยในชุมชน ด้านเศรษฐกิจ มีการรวมกลุ่มจักสานทอผ้า ผ้าขาวม้า ปลูกผัก ข้าวบรรจุถุง ข้าวเกลียบ ซึ่งผ้าขาวม้าบรรจุเป็นสินค้าโอท็อปประจำตำบลนาสิงห์ และเครื่องจักสานเป็นผลิตภัณฑ์การส่งออกไปขายต่างประเทศ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ จำหน่ายหลายช่องทาง มีจุดขายประจำที่ตำบล ที่โรงพยาบาลศรีวิไล ออกบูธขายตามงานต่างๆ และได้เป็นตัวแทนจังหวัดบึงกาฬ นำสินค้าแสดงขายที่งานโอท็อป รวมสินค้าที่เมืองทองธานี ด้านสิ่งแวดล้อม ร่วมกิจกรรมรณรงค์ทำความสะอาดรอบหมู่บ้าน วัด ในเทศกาลวันต่างๆ ร่วมกันทั้งกลุ่มผู้สูงอายุ ชุมชน โรงเรียน ร่วมปลูกต้นไม้ในชุมชน มีการคัดแยกขยะ มีขยะเปียกทุกหลังคาเรือน สถานที่ตั้งชมรมบริเวณลานกิจกรรมใต้ต้นโพ ศาลากิจกรรม ศาลาการประเรียน ที่สะอาดร่มรื่น มีห้องน้ำที่แบ่งแยกชายหญิง ผู้สูงอายุผู้พิการอย่างชัดเจน ห้องน้ำมีราวจับ แสงเพียงพอ ชักโครกกระเบื้องไม่ลื่น มีพื้นที่ต่างระดับชัดเจน ด้านสุขภาพ ผู้สูงอายุได้รับการตรวจคัดกรองสุขภาพเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และผู้สูงอายุกลุ่มป่วย โรคเรื้อรังได้รับการตรวจสุขภาพประจำปีทุกปี ได้รับการคัดกรองโรค Geriatric Syndrome คัดกรอง เอ ดี แอล ได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า วัคซีนไข้หวัดใหญ่ ได้รับความรู้การป้องกันและส่งเสริมสุขภาพ จากบุคลากรสาธารณสุข มีการร่วมออกกำลังกายให้เหมาะสมตามวัย กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ จิตปฏิบัติกิจกรรมด้านพระพุทธศาสนา มีนวัตกรรมด้านส่งเสริมดูแลผู้สูงอายุ สิ่งประดิษฐ์ที่เกิดจากชมรม ต้นไม้สื่อรัก สุขภาพกายใจ คือป้ายรณรงค์ให้ความรู้การดูแลสุขภาพ และหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ รณรงค์ให้ประชาชนที่มาวัด ได้อ่านเป็นข้อคิดเตือนใจ และสามารถนำไปปฏิบัติในการใช้ชีวิตประจำวัน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ ตำบลนาสิงห์มี Care Manager จำนวนหนึ่งคน และ Caregiver สิบสี่ คน มีการจัดทำแผนการดูแลผู้สูงอายุรายบุคคล Care Plan วางแผนการดูแลเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุกลุ่มเป้าหมาย ร่วมประชุมทีมเครือข่ายสุขภาพและผู้ดูแลผู้ป่วย มีการใช้นวัตกรรมในการดูแลผู้สูงอายุกลุ่มติดบ้านติดเตียง รอกบริหารแขนขาโดยใช้เชือกและผ้าขาวม้า ราวฝึกเดินไม้ไผ่ ใช้ในกลุ่มที่ฟื้นฟูกำลังแขนขา ฝึกเดิน การทรงตัว และเป็นการใช้อุปกรณ์ที่มีในบ้านในชุมชน มีบริการการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุที่บ้านที่มีคุณภาพ Home Health Care จากสถานบริการสู่ชุมชน โดยบุคลากรสาธารณสุข และทีมสหสาขาวิชาชีพที่หมอครอบครัว มีระบบข้อมูลสุขภาวะผู้สูงอายุในชุมชน มีแนวทางปฏิบัติการดูแลผู้ป่วยต่อเนื่อง เครือข่ายอำเภอศรีวิไล มีธนาคารวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ ในการสนับสนุนดูแลผู้สูงอายุในชุมชน มีแพมเพิร์สอุปกรณ์ทำแผล เตียง ที่นอนลม สำหรับผู้ป่วยมีปัญหาที่ต้องดูแลตามแผนการรักษาของผู้ป่วยรายนั้นๆ มีบริการส่งเสริมป้องกันทันตสุขภาพในระดับตำบล การให้ความรู้ มีการตรวจสุขภาพช่องปากผู้สูงอายุในทุกกลุ่มทั้งกลุ่มติดสังคม กลุ่มติดบ้านติดเตียง กลุ่มผู้ป่วยเบาหวาน มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้ การดูแลช่องปาก และการจัดประกวดฟันดีในผู้สูงอายุ ผู้ป่วยภาวะพึ่งพิง ได้รับงบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน จากชุมชนในหมู่บ้าน อำเภอและพัฒนาสังคม มีคณะกรรมการบริหารจัดการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงในชุมชน หรือคณะกรรมการกองทุนชุมชน ร่วมประชุมวางแผนการดูแลผู้ป่วยและจัดสรรงบประมาณ
ขภาพดี Good Health ทุกที่ออกกำลังกาย แล้วอย่าลืมดูแลจิตใจ รวมพลังวิ่งก้าวท้าใจ ทุกคนทำได้สุขภาพจะดี ทุกคนทำได้สุขภาพ
วัดส่งเสริมสุขภาพ วัดสิงหราชนิคม บ้านทรายทองหมู่ห้า ตำบลนาสิงห์ อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ วัดสิงหราชนิคม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บ้านทรายทอง หมู่ห้า ตำบลนาสิงห์ อำเภอศรีวิไล ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีเนื้อที่ หก ไร่ สอง งาน สี่สิบ ตารางวา อาคารเสนาสนะประกอบด้วย ศาลาการประเรียน เป็นอาคารไม้สร้าง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กุฏิสงฆ์จำนวนสองหลัง เป็นอาคารไม้วิหาร สร้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ปูชนียวัตถุ มีพระพุทธรูปทอง ชื่อปัจเจกหน้าตักกว้าง แปดสิบ เซนติเมตร สูง หนึ่ง เมตร สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ด ปัจจุบันมีพระอธิการสุพรรณปัญญธโรเป็นเจ้าอาวาส ซึ่งเป็นพระอาจารย์ที่เคารพศรัทธาของประชาชนในหมู่บ้านและท่านกำลังเข้าอบรมหลักสูตรพระกีฬานุปถาก เจ็ดสิบ ชั่วโมงและท่านได้ผ่านการอบรมการใช้สมุนไพรรักษาโรคมะเร็งพร้อมได้รับใบอนุญาตจากสำนักงานสมาคมแพทย์ภูมิปัญญาไทยธัญบุรีเรื่องการแต่งตั้งเป็นศูนย์สงเคราะห์ผู้ติดสุราและยาเสพติดศูนย์สงเคราะห์ผู้ป่วยโรคมะเร็งโรคเบาหวานประจำวัด วัดสิงหราชนิคมได้ดำเนินการเป็นวัดส่งเสริมสุขภาพโดยส่งเสริมให้พระสงฆ์เป็นแกนนำหลักดำเนินงานร่วมกับชาวบ้านทรายทองชาวตำบลนาสิงห์โดยยึดหลักห้ารอร่วมพัฒนาร่มรื่นร่มเย็นร่วมสร้างร่วมจิตวิญญาณ รอที่หนึ่งร่วมพัฒนาด้วยการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมร่วมคิดร่วมทำร่วมรับผิดชอบทั้งฝ่ายบรรพชิตและฆราวาสส่งเสริมการเป็นกัลยาณมิตรต่อกันชาวตำบลนาสิงห์มีส่วนร่วมในการพัฒนาการบริหารวัดสิงหราชนิคมให้เป็นวัดส่งเสริมสุขภาพโดยมีคณะกรรมการดำเนินงานวัดส่งเสริมสุขภาพมีส่วนร่วมในการจัดหางบประมาณเพื่อบำรุงรักษาซ่อมแซมบูรณะให้อยู่ในสภาพดีมีความงดงามอยู่เสมอ รอที่สองร่มรื่น สะอาดด้วยอาคารสถานที่บริเวณวัดสภาพแวดล้อมภายในวัดที่ถูกสุขอนามัยสภาพแวดล้อมภายในวัดไม่มีขยะมูลฝอยจัดแบ่งพื้นที่ให้เป็นสัดส่วนตามการใช้งานห้องน้ำห้องส้วมมีจำนวนเพียงพอสะอาดและปลอดภัยจัดแยกเป็นชายหญิงพระสงฆ์ชัดเจนโรงอาหารโรงครัวถูกสุขลักษณะที่เตรียมอาหารปรุงอาหารสูงจากพื้นไม่น้อยกว่า หกสิบ เซนติเมตร การจัดการขยะมีการคัดแยกขยะ รถเก็บขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลนาสิงห์มารับถึงวัด การควบคุมป้องกันโรคมีการกำจัดลูกน้ำยุงลายทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงใส่ทรายอเบตมีถังดับเพลิงประจำทุกจุดการควบคุมการบริโภคยาสูบและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีการติดป้ายเครื่องหมายเขตห้ามสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์วัดสิงหราชนิคมเป็นสำนักงานสมาคมแพทย์ภูมิปัญญาไทยได้แต่งตั้งเป็นศูนย์สงเคราะห์ผู้ติดสุราและยาเสพติดในชุมชน รอที่สามร่มเย็นสงบด้วยการเทศนาสวดมนต์แสดงธรรมแก่ชุมชนโรงเรียนมีการสอดแทรกการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคในการเทศนาตามโอกาสต่างๆรวมทั้งการปลูกฝังศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามแก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่ใกล้เคียงทำบุญตักบาตรเนื่องในวันสำคัญจัดมุมให้ความรู้ด้านธรรมะและมีการสื่อความรู้ด้านสุขภาพสำหรับประชาชน รอที่สี่ร่วมสร้างสุขภาพด้วยการดูแลสุขภาพพระสงฆ์และประชาชนด้วยกิจกรรมที่เอื้อต่อการส่งเสริมสุขภาพโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาสิงห์ได้ออกฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า พระสงฆ์ได้รับการอบรมในการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคตรวจสุขภาพพระสงฆ์ในวัดจากการคัดกรองสุขภาพพระสงฆ์ทั้งสี่รูปในวัดสิงหราชนิคม พบกลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงหนึ่งรูปรอบเอวปกติและมีพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ทั้งสี่รูปในวัดมีมุมให้ความรู้ด้านสุขภาพมุมปฐมพยาบาลมีตู้ยาสามัญประจำวัด รอที่ห้าร่วมจิตวิญญาณด้วยการดำรงรักษาสืบสานวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นเช่นเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาบุญประจำปีงานสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุการทำหัตถกรรมการจักสานมีมุมความรู้ด้านการดูแลสุขภาพและหนังสือธรรมะมีสถาปัตยกรรมฝาผนังเล่าเรื่องราวทางพระพุทธศาสนาในศาลาวัดส่งเสริมให้ชุมชนปลูกต้นไม้ปลูกผักปลอดสารพิษมีการรณรงค์ดูแลสิ่งแวดล้อมโดยชุมชนและเยาวชนมีสวนสาธิตตัวอย่างสมุนไพรภายในวัดที่มีในชุมชน ซึ่งเจ้าอาวาสได้ใช้ศาสตร์ที่ผ่านการอบรมการใช้สมุนไพรได้เผยแพร่และสนับสนุนการใช้สมุนไพรในวัดและชุมชน ผลงานต่างๆย่อมประจักษ์ชัดถึงความมุ่งมั่นทุ่มเท พัฒนาวัดสิงหราชนิคมเพื่อให้เป็นวัดส่งเสริมสุขภาพระดับยั่งยืนเป็นต้นแบบให้กับอีกหลายวัดในเขตอำเภอศรีวิไล เพื่อให้เกิด พระแข็งแรงวัดมั่นคงชุมชนเป็นสุขสืบต่อไป
ต้องมีการพัฒนา สุขภาพของชาวประชา ยุทธศาสตร์การพัฒนาบึงการก้าวหน้าด้วยหมู่บ้านหาดีบึงการก้าวหน้าด้วยหมู่บ้านหาดี
ดีสี่สุขภาพดี Good Health ทุกที่ออกกำลังกาย แล้วอย่าลืมดูแลจิตใจ รวมพลังวิ่งก้าวท้าใจ ทุกคนทำได้สุขภาพจะดี